กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลอง8นะฮะกับ PGSLOT ครับแล้วเราก็จะเข้าเกมนี้ครับ Candy Burst นะฮะไม่ชัวร์ว่ามันเหมือน Candy Crush ไหมนะฮะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันฮะวันนี้ครับผมจะลองมาทำสูตรที่เขาชอบบอกกันนะครับว่าเพิ่ม bet ลด bet นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้ได้ไหมครับก่อนอื่นครับเราไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลหรือว่า info กันเลยครับก็มี scatter เป็นหมีน้อยนะฮะแล้วก็ บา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 ทั่วไป scatter 3อันเข้า feature หมุนฟรีนะครับ ยอด bet ฮะเดี๋ยวเราดูยอด bet สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะต่ำอยู่ที่ 4 บาทเดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะหมุน60 ก่อนแล้วกันครับแล้วค่อยขึ้นไป 100 นะฮะเดี๋ยวเรากด auto play ไปครับ 80 ครั้งฮะแต่ว่าเราอาจจะหมุนไม่ถึงหรอกเราอาจจะปิดไปก่อนนะฮะเพื่อเพิ่ม bet นะครับ มาดูกันสิ ว่าจะ work ไหมว่าจะ work ไหม จรวดมา1ครับ มาแค่1 <laughs> อ่ะทุนของเราคือ 5,000 นะแล้วก็เราเล่นประมาณเกือบ5โมงฮะเนี่ยฮะอีก15นาทีก็5โมงละ อ่ะดูสิอุ๊ย มีช็อกโกแลตแล้วก็มี โอ้ บับ168ครับ ไปต่อครับ โอ้โห จรวด3อันน่ะ คูณ2ครับ Candy Burst คูณ2ครับ มา ระเบิดหมดนะฮะ อ่ะ บวกไปครับ อ่ะฮะ ระเบิดอีกรอบครับ รางวัลก้อนโตครับ เอ้า นี่เราได้1,893เลยเหรอเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะว่ามันรวมกันเท่าไหร่นะมัวแต่ดูไอ้หน้าจอตรงกลางครับเอ้า โอ้โห อยู่ๆก็ได้กำไรครับตอนนี้กำไรเนี่ยประมาณ 1,500 นะ 1,700 อย่างเงี้ยเพราะว่าเราเข้ามา500 บาทเอ้ยเราเข้ามา 5,000 บาทนะฮะ อ่ะมาดูนะฮะ ช่วงนี้เขาบอกแตกง่ายใครที่เล่นแล้วแตกง่ายลองบอกผมหน่อยครับว่าแตกง่ายจริงไหมฮะแต่ที่ผมเล่นเนี่ยผมว่าก็โอเคครับ แตกง่ายครับแต่ที่ผมเล่นเนี่ยยังแตกไม่เยอะมากเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถ้ากำไรก็คือกำไรอะเท่าไหร่ก็โอเค ไปครับตอนนี้ก็ยังเข้าทุนของกำไรนะฮะส่วน ทุนไอเข้าเนื้อนี่ยังไม่เข้านะฮะเพราะว่าเราได้ 1,800 มาตอนนั้นนะครับ เป็นสิ ในระหว่างหมุน36ครับข้างบนเหมือนมีเขียนอะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวเราจะหยุดนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปลองไปเพิ่มเบ็ดดูครับว่าจะเป็นอย่างไรฮะ รอก่อน เนี่ยเดี๋ยวผมกดหยุดตอนเลข50เนี่ยแหละ อ่ะโอเคครับ เพิ่ม bet ครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันครับว่าเพิ่ม bet ตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรครับไปครับ ยังไงสิ โอ้ เอานึกว่าจะรวมกัน ช็อกโกแลตมาครับ255ครับ รวมกันอีกเอ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ครับ120ครับเสียดายครับไอตัวหัวใจมันน่าจะเป็นแบบสีส้มนะครับ ตอนนี้ก็ยังกำไร 1,600 อยู่นะฮะเอ้ย 6,900 ว่ะ เอ้ย ยังไงสิ ทั้งจรวดทั้งลูกอม ไปครับ240ครับแล้วเดี๋ยวจรวดต่อครับ โอ้จรวดยังไม่วิ่งด้วย เอายังไงยังไงรวมกันครับ425โอ้ตอนนี้ครับบวกอีกจะบวกอีก 1,500 แล้วนะ หือเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เพิ่ม bet ตอนนี้ก็เหมือนเราหมุนโลรอบแรกเราก็หมุนแบบไล่ออกไปนะ2,090ครับอู้ ตอนนี้กำไรเนี่ย2,600นะฮะโอเคโอเค ยาวๆไปยาวๆไป อยากได้กำไรเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าพอถึงช่วงหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องหยุดเล่นอ่ะเพื่อให้เราได้ตรงนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดอ่ะก็ยาว เก็บเรียบครับ เก็บเรียบไปเลย ไม่มีอะไรฮะ ช็อกโกแลตครับไอตัวนี้ได้เยอะอยู่ฮะ155ครับอู้ผมเพิ่งเห็นว่ามันขึ้นมา 4,000 แล้วอะ โอ้โห ต้องดูด้านล่างนะผมไม่ค่อยชินกับการดูด้านล่างนะฮะ ปกติเล่น Slot XO เนี่ยจอมันจะกว้างนะฮะมันจะชัดอันนี้จอมันเล็กก็เลยต้องดูด้านล่างครับ 9,000 9,000 ตอนนี้คือกำไรเนี่ย400นะฮะก็อู้เยอะเอ้ยไม่400 4,000นะ ไปสิ ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องเลิกหยุดแล้วล่ะเอ้ยไม่เลิกหยุดผมว่าผมคิดว่าผมจะต้องหยุดแล้วล่ะ นี่เก็บไปกลับเลยนะฮะ โอเคครับ ยังไงสิ ตอนนี้กำไรเราเหลือแค่ 3,600 นะฮะ <laughs> ไม่ยอมกดหยุดอ่ะ อย่าไป เอ้ย scatter มาเปล่า ไม่มาทิ้งท้ายครับ โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้กำไรหายไป1,000เลยนะฮะเนี่ย พอแล้วพอแล้ว อันนี้ผมขอหยุดก่อนนะฮะ อู้พอดีเลย 8,200 ครับ โอ้โห Candy Burst ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Candy Burst นะโอ้โห เสียดายจริงๆ ผมคิดว่าผมน่าจะกำไรได้ประมาณ 4,000 แหละ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเล่นยาวไปแล้วครับ ก็ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลอง8ด้วยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
We need a miracle. We need a miracle. We need a miracle.